สวัสดีค่ะ วันนี้ตาริกาก็จะมาพูดประเด็นเรื่องของการไลฟ์สดยังไงให้มีคนดูนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องนัดหมายบอกเวลาล่วงหน้ากับคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาณเน็ตจะต้องดีด้วยนะ เช็คสัญญาณเน็ตดีๆนะคะ ทุกคน ก็จะต้องนัดหมายดีๆ แล้วก็เตรียมสัญญาณให้ดีเลยนะ หัวข้อต่อไปก็จะต้องเตรียมสคริปต์ให้พร้อมเลยนะคะ เราจะเตรียมสคริปต์เพื่อกำหนดเวลาในการพูดนะคะ ตามตามที่เราคิดมาเนาะ แล้วก็ไม่ให้เรื่องที่เราจะพูดนะออกนอกทะเลไปนะคะ เราก็จะได้ตามหัวข้อที่เราคิดมาเลยนะคะ ส่วนข้อที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการทักทาย ทักทายแล้วก็จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่มาดูเราด้วยนะ เพราะว่าในระหว่างที่ไลฟ์ไปนะคะ คนที่มาดูก็จะต้องมีการทักทายแต่พองามนะคะ เราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมด้วยนะ ทั้งไฟ ทั้งขาตั้ง ทั้งโทรศัพท์จะต้องชาร์จโทรศัพท์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ อุปกรณ์จะต้องพร้อมสำหรับการไลฟ์นะคะ เพื่อไม่ให้มันสะดุดนะคะทุกคน นอกจากนี้แล้วนะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่หกนะ จะต้องแชร์ออกไป ให้ถูกกลุ่ม อย่างเช่นว่ากลุ่มเป้าหมายที่มาติดตามเรา เราไลฟ์เพื่ออะไร เรามีวัตถุประสงค์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องไลฟ์ให้ถูกกลุ่มเป้าหมายเราด้วย แล้วก็จะต้องมีจุดขาย แล้วก็จะมีภาพจำนะ ต้องมีบุคลิกของตัวเอง คนที่เข้ามาดูช่องของเราจะจดจำเราในเรื่องอะไร แล้วก็จะนึกถึงเราในเรื่องอะไรนะคะ ส่วนข้อที่แปดก็สำคัญนะคะ จะต้องคืนกำไรให้คนดูด้วย อย่างเช่นว่าในระหว่างที่เราไลฟ์เราอาจจะมี อ่า ของที่ระลึกหรือของขวัญให้สำหรับคนที่เข้ามาดู บางคนก็อาจจะส่งเป็นกล่องกล่องสมบัติให้คนมาเปิดเพื่อเอาเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการเรียกคนเข้ามาดูไลฟ์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีช่องทางติดต่อด้วยนะ ว่าหลังจากนี้ก็จะมีการเจอกันได้เมื่อไหร่วันเวลาไหนอะไรเงี้ยค่ะ ช่องทางไหนที่สามารถติดต่อช่องเราได้ แล้วก็ข้อสิบสำคัญมากก็คือการนัดหมายครั้งต่อไปนะคะ ถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไปได้นะคะ กด repost แล้วก็บอกเพื่อนๆมาได้เลยนะคะตาลิกาพารวยนะคะ มาพบกับไหลหน้าของตาลิกาคลิปหน้าที่มีประโยชน์สำหรับทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ